นี่คือทีวีจอ 4K ที่น่าใช้ที่สุดในปีปีนี้เลยก็ว่าได้จอโคตรชัดเสียงโคตรแน่นโคตรดี และจะบอกว่ารุ่นนี้ไซส์ 85 นิ้ว ราคาจับต้องได้ง่าย ราคาดีมากๆ รุ่นนี้จะเจ๋งยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การออกแบบกันก่อนเลยนะครับ ตัวขาตั้งของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ center stand นะซึ่งก็จะประหยัดพื้นที่ในการตั้งวางอันนี้ดีงามมากๆนะครับเผื่อถ้าใครไม่สะดวกที่จะให้เป็นแบบมีขาตั้งสองขาเกะกะอะไรแบบนี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ขอบของเขากันบ้างนะครับจะบอกว่าขอบของเขาเนี่ยบางเฉียบมากๆนะดูพรีเมียมดูหรูหรามากๆดูสวยมากๆนะครับเพราะว่าขอบของเขาเนี่ยเป็นแบบ glossy back ด้วยนะบางแบบแทบจะชิดขอบอยู่แล้วคือไม่น่าจะมีชิดมากกว่านี้แล้วเมื่อถ้าชิดกว่านี้คงจะไม่มีขอบไปแล้วนะฮะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอของเขากันบ้างนะครับตัวที่อยู่กับผมในตอนนี้ไซส์ 85 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอ 4K จอตัวนี้นะครับรองรับ HDR แบบครบๆเลยนะครับมี Dolby Vision HDR 10 Plus แล้วก็ HDR 10 แล้วก็ HLG และสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับคือความสว่างของจอนี้นะสูงถึง 2,800 nit ครับซึ่งสูงกว่ารุ่นก่อนๆ2-3 เท่าเลยเพื่อนๆซึ่งพอมันหน้าจอสว่างขนาดนี้นะครับมันเลยสามารถทำให้เราเนี่ยเปิดในห้องโล่งๆ แบบไม่จำเป็นต้องมืดก็สามารถที่จะได้ภาพที่คมชัด แล้วก็ชัดเจนสวยงามดูหนังฟินๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมี Chris Glow HVA Panel นะครับที่จะทำให้ส่วนมืดของมันเนี่ยมืดมากขึ้นไปอีกนะครับทำให้ contrast ของภาพเนี่ยมันสูงขึ้น ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้แน่นอนครับภาพสวยสีชัดเจน contrast ดี ดูหนังก็ฟินสำหรับฟังก์ชันในเรื่องของ Smart TV ก็มีมาให้ครบๆ ไม่ต้องห่วงนะครับนะ Apple AirPlay ก็มีมาให้ด้วย สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงโดยบังคับผ่านทางมือถือของเราได้เลย อันนี้สะดวกมากๆนะครับ รวมถึงมีในเรื่องของแอปพลิเคชันรองรับต่างๆ แล้วก็ทีวีตัวนี้นะครับจะใช้ Google TV นะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมีให้เลือกแบบสบายๆนะครับแล้วก็โหมดต่างๆเนี่ยมีให้เลือกแบบครบครันเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมก็จะปรับเป็นแบบ Movie หรือว่า Filmmaker นะครับก็จะได้อรรถรสในการดูหนังเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สำหรับเรื่องเสียงเนี่ยดีไม่แพ้ภาพแน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเสียงของ Bang Olufsen หรือว่า B&O แบรนด์ที่หลายๆคนชอบกันอยู่แล้วนั่นเอง จะบอกว่าเสียงโคตรดีเสียงแน่นมากๆ ฟังแล้วสบายหูสุดๆ แล้วก็ถ้าหากใครนะครับต้องการจะเอาจอตัวนี้ไปต่อเพื่อที่จะเล่นเกมนะครับตัวนี้มี HDMI 2.1 รองรับเอาไว้แล้วด้วยนะรองรับถึง 4K ความลื่นของจอเนี่ยสูงมากๆนะครับ144 เฮิร์ตซ์นะตัวนี้สายเกมน่าจะชอบ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีวีรุ่นนี้ที่ถือว่าสุดคุ้มในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับหากใครสนใจกำลังซื้อทีวีใหม่อยากจะได้หน้าจอใหญ่ๆ ขอบบางสวยหน้าจอชัด 4K ดูหนังเล่นเกม TCL C7K Premium QD Mini LED 4K TV ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์น่าใช้มากๆ จัดได้เลย